เฟิร์สบาทไปครับนั่นเดย์ โดนเขย่ายาสตันเอซิสเปลดเกาะฮะ
文明啊
ไล่ทูกันไป เวล5กันไปครับตอนนี้ทางด้านโอของฝั่งสเมลครับเอ้า โดนดีไซน์จัดการฮะยกมาครับ คลาสสิกจริงๆยกมาสตันแล้วก็เฟสโบฮะจัดเต็มไป MC คาสปาร์ตันโอ้ ไม่รู้จะดูเลนไหนเนี่ยซัดกันทุกเลนครับ ยาระเบิดเสียตัวเองครับจังหวะนี้นั่นดี นั่นดี เปิดมาสแกสเตอร์ ควีนกลับคืนไปก่อนครับตอนนี้2-2ครับ โมเดสปาล่างนี้ก็แลกกันไปฮะ ทางด้าน MC ครับ GS เขาไม่ได้แลกเลยตายคู่ครับแบบนี้ ไมเดนกับอาเคมิที่บนหนักแล้ว ทางด้านของไมเดนก็มีออร่ารีมานายแล้วด้วยฮะ ครีมย้อนมานี่ครับตัดไป GS ครับค่านั่นตัวสปาร์ตา สปาร์ตัน แล้วนี้ก็ยาวๆสปีดเอิร์ธเหยียบลงครับ ทำแก๊งต่อเนื่องครับทางด้านวิช
Radiant's middle tower is
5-5ก็ตอนนี้ เสียโอกาสในการซกคิวเลยเนี่ย เกมย้อนไปเนี่ยก็สปีดเอิร์ธเกียร์ลงมาแล้วก็ตามด้วยคอนคชั่นครับ เต็มหลังกันไปฮะ ซัน เปิดมา
I'm tipping, I'm tipping, I'm tipping. Or am I?
แบบปีไซเวฟฟอร์มมาต่อฮุซอฟไปแล้วคอนเมดิโอฮะ ซันเดย์ครับฉีดเข้าไปครับจังหวะนี้แล้วถึงได้ตัวนั่นเดย์จัดการระหว่างทางเป็น GS ตายฮะ
Radiant's courier has been killed.
ตัด เคอเรียไปแล้วอีกหนึ่งฝั่งด้านนี้ครับวิชก็บอกเขามาเสริมกับคุโรกี้ไม่รอดฮะ ล่างนี้ก็สู้กันต่อสปาร์ตันโดนสไปเดอร์ลิงครับเกี่ยวมาสปาร์ตันแตกพ่ายครับ ATF ครับผม
Tower is under attack.
ชื่อต่อไปเป็นออคิดนะ ลิงจีมาเจนวิชครับผมสไปเดอร์ลิงครับแล้วก็เปิดย้ำลงต่อฮะไม่รอดครับวิชครับคิวลิงสปีนั่น ATF ฮะ
Radiant's bottom tower is under
มาดีมาดีครับผม ด้านของฝั่ง MC ก็ รองเท้าการเดียนขาดอีก 400 เท่านั้นฮะ
Tower just fall?
ดับเบิลเมนครับโชว์มาดีไซน์
Tower is under attack.
เปิดไปกับสไตล์ซอฟเลยครับผมแล้วก็มาทำให้เสร็จมาฮะ หยอดลงต่อครับเอาเอทีเอฟก็ผมละลายไปครับโอ้โหเพิ่งได้ออคิดมาจะเข้าไปบูครับแต่เพื่อนเขาไม่ได้ฮะสแกตเตอร์เกี่ยวมาดอกนี้ครับเอาไซดัสปาร์ตันล่วงไปอีกหนึ่งฮะด้านของ MC ครับ ขี่มาโคเรนมาฮะ บอสไปจึงจับล็อกต่อเขย่ายาดึงไปฮะ หยอดมาในเมื่อกี้เสร็จครับบอกที่ก๊อปปี้มาครับกดยิวครับ MC รอดปลอดภัยไม่ได้ครับแล้วหยอดสวนมาต่อครับบอลในพิเศษครับไปฮะ หยอดอัดรัวใส่ด้านเดนเรียบร้อยครับไล่ก็มาลึกเกินไปหน่อยครับสปาร์ตันครับจะมาดิสเบิลทางด้านของไมค์คโตแล้วตอนนี้เซเลนเปิดมา กัดไปอัดที่ด้านของดีไซน์เรียบร้อยฮะ วิ่งเข้าจีนั่นวิชอวิชเปิดเพาโดว่าครับละลายครับลูกมุมออกไปก่อนฮะ ก็เป็นการกริมย้อนกลับมาดึงต่อหรือเปล่าเว้ย เวฟฟอร์มปาดผ่านไปครับใส่ด้านฝั่งวิช วิคุระได้ปาดไปอีกทีครับทางด้านคุโรกิซันเรเข้าไปด้านวิช วิชจะขยับหรือเปล่าทางฝั่งวิชไล่เรียบร้อยเจอสไปเดอร์ลิงครับทริปเปิลคิวนั่น ATF ไปเลยฮะ แล้วก็ทำการตีนะโหทาวเวอร์ตรงกลางครับนิกมากาแล็กซี่ ทีมไว้เลยครับมอนสปาครับ ตีกองครับ บูสตอมเหยียบสองครับ เปิดจังหวะสวนได้แบบยังไงดีครับตานิกซอมลงไปครับ ด้าน MC คุกกี้แล้วต่อครับแล้วก็จะหนีพ้นหรือเปล่าโดนสตาร์เตอร์ตันไว้ครับแซมพีออกไปได้สกายลัก ไมเดนครับผมทำการฟรีซิ่งฟิลโซนไปเลยฮะ ATF ก็เลยถอยฮะ
Dire's middle tower is under attack.
ด้านนี้ไซเลนเปิดมาก่อต่อครับที่ลูบิกครับมาลำกิเซ่ครับดีไซน์ โดนไป อัดที่ด้านโนของโรชาฝั่งนี้ครับเอเทียก็บี้ไปที่ด้านโนของไมเดนครับเรียบร้อยสปาร์ตันกริมย้อนมาหนึ่งทีครับผมแซนวิชครับซันเรครับปาดฮะ ทางด้านสเมลก็ ยืนถอยก่อนฮุดซ้อมมาแล้วไล่เมดิโอน้ำดิบไซปาดครับไม่ให้เมดิโอฮะสกายลักโดนนวดนิ่มๆไปครับระเบิดเรียบร้อยคิลสปริงและสเมลฮะสปาร์ตันครับผมการถอยไปก่อนส่วนนั้นเอทีเอฟครับ
Radiant want their middle tower to fall?
เจาะ tower ช่วยดึงกันไปครับกดเคลือบ tower ครับโมนัสปา วางลงครับทางด้านโนของฝั่งไซเล็กซอมฮะ นั่นเดย์ผมวิ่งจี้เข้ามาทุบใส่นั่นฝั่งเจียครับ ไล่ต่อทุบนั่นเจสครับเรียบร้อยดานิสแซมผิดอ้อมไปฮะ สันเลป่าทางนี้ต่อครับคุโรกิจากการนั่นเดย์ไปฮะ ไม่รอดครับผม ด้านฝั่งนี้ครับฟรีซิ่งฟิลครับ เปิดดึงไว้ในไฮกราวของเอเทียครับตีดูดเลือดสู้แล้วเปิด BKB ฮะเวฟฟอร์มตัดผ่านเข้ามาครับอัดถึงด้านโดของนี่ครับสกายลักสกายลักตายครับโดนนั่นซูเมลจัดการจอมเนติ้งครับ ดูราไดมาครับโฉบเลยครับคุโรกิไซโคนเซตอัพฮะโถมก็ใส่นั่นเหมือนดีไซน์บอลแล้วก็มอน นัสป้าไมเดนครับไม่รอดฮะ
Thinks Radiant's bottom tower is
โดน มอท่าเข้าไปครับ
He's wrong.
เรียบร้อย ตีทางด้าน tower ต่อฮะ
Radiant's bottom tower has fallen.
เป็นหนักจะเต็มครับ โอเคครับผมใส่มาฝั่งข้างนี้ว่าไงครับไต่คอมันไปเวฟฟอร์มาตัดครับตายอย่างว่องไวครับนั่นเดฮะแล้วก็ลูชเนอร์จอดย้ำต่อไซเนอร์สกายลักสกายลักไม่รอดอีกหนึ่งฮะ ซึ่งเกิดมากับเพชรเคมินแล้วก็รูบิกครับ นี่เกี่ยวย้ำต่อเซนวิเชฟวิเชฟเดินไม่ออกครับโดนเวฟฟอร์มปัดไปอีกหนึ่งทีฮะ นี่ก็ปีสกิลครับผมเป็นด้านรีสแตทไปครับดีไซน์
Relax lang.
แล้วก็รีสเตนให้สุดขอบแล้วก็เอาแม็กเลือดอย่างเดียวฮะ กัดนั่นบาแรกไปครับงานไหลหรือเปล่าครับเนี่ย
They marched right down the lane and took it.
ทีเดียวอัดอยู่เลยฮะ แล้วก็ทำการถล่ม tower ตรงกลางฮะ นิกมากาแล็กซี่ เฮ้ย โอเค โอเค อัพแพด โอเค อัพแพดจบไปครับ32 นาทีฮะอีกนาทีเดียวก็ไม่ให้ดู โอเคสวยเลยฮะก็เป็นนิกมาครับชนะไปเกมแรกครับเทพเกมแรก ดูกันต่อฮะในเกมที่2ครับอัมมาเดอะเฟรน มีรอยปากไว้ครับใส่นั่นวิช ยิมย้อนมาต่อฮะแต่เอาล้านเกี่ยว3ครับแล้วก็สโนว์บอลก็จี้นั่นวิชต่อก็เฟิร์สบัตมาครับ MC จีก็ไปที่นั่นสปาร์ตันอีกทีสปาร์ตันลูดไหลเป็นข้อครับเรียบร้อยไปอีกหนึ่งฮะโอ้รวยๆเลยครับเปิดมา 2-0 ครับนิกมาสเมลเหมือนก็จะ เป็นทางด้านตัวโฟลี่แหละครับ มีหน่วงกันมาสกายลาครับแล้วก็ต้องถอยก่อนฮะโอ้โอ้โอ้ เอาใครดีครับตอนนี้เอาวาลานเปิดไปใส่คุโรกิครับ ดีจะมาฮิวคูดาวฮะตอนนั้นคุโรกิก็ลากไปมีดหน่วงไว้ครับสกายลาก็เจอจุ๊บเหม่ง จุ๊บเหม่งกัดพิกกี้ครับไม่รอดครับผม ฟิวมาอีกทีครับผมแล้วก็นั้นฝั่งนั้นดี เลยย้อนมาครับบอดี้บล็อกนั่นดี นั่นดีสโนพยายามดึงเซฟแต่นั่นดีก็ไม่น่าไหวครับ MC บอดี้บล็อกแบบยับเลยดูฮะ ไมคอนโทรครับโอ้แล้วสเปลาไปครับแหมแต่ว่าไอ้ใช้แบบไอ้ฉาดเบียดขึ้นมาได้ครับ ฟิวลงกักล็อกต่อครับทางด้าน GS ก็ซัดเลยฮะ
O, kalma lang ha, kalma.
กัดฟันซัดเลยครับผมแล้ว tower ยิงสวนมาที่
Relax lang.
GS ครับผม
Top tower has some radiant shape.
วิ่งเข้าสู้เลยครับมีทางด้าน Boots of Speed ครับเปิดตัวเขาใส่ฮะ สกรามหนึ่งเปิดผ่านไปกันฮะ ตีกันมาที่สปาร์ตัน พอยส์ครับแบบนี้จะเฉือนไปครับสปาร์ตันไม่รอดโอ้
Radiant's courier has been killed.
มาทำเกมซะด้วยครับ ทางด้านของฝั่ง ATF ครับอามาดเฟน
Radiant's middle tower is under attack.
My sprites are with us.
สวรานครับ และทอดเปิดผ่านมามีดลอย เหนือช่วยไปไม่รอดครับโดนคลิปซอมและเอ็กโซฮะ จีเข้าไประเบิดแตกพ่ายผม ฝั่งล่างนี้ก็ เงินไปถึงไหนแล้วได้มาเป็นแหวนทอง แล้วก็บอร์ดซอยครับเหลือเคมอลแล้วก็ตัวของวอยโซนครับ จีมาไอเทียบครับ ฝั่งนี้โซบอลยื้อก่อนสปาร์ตันฮะโดนบทต่ออีกครั้งครับ
Anything good happening to Radiant's
สครามผมไล่ปาดไล่สปาร์ตันไล่ยับยับเลยครับสปาร์ตันล่วงไปฮะ รีโหลดอยู่ครับทางด้านของฝั่งเอ็กโซครับและนี่ก็เปิดมาเอาลาทอส ไล่บทเข้าไปที่ ATF ATF ถอยฮะ ดูเลือดย้ำต่อ ATF ไม่รอดฮะ แต่พ่ายไปอีก ครั้ง
Radiant's middle tower is under attack.
ดึงยอมเป็นหนึ่งครับสับยับใส่นั่นสปาร์ตันไหมฮะ ขออีกรอบภาษาเชียร์กลางครับจี้เป็นนั่นวิชครับผม รีก็ดึงกลับมาฮะ
Yeah.
เวเชนปาดมาฝั่งนี้ทอดดึงทิ้งไปครับ ดีไซน์ เมกะคิวครับของด้านไมค์คอนโทรลฮะ แต่อย่างหนึ่งไมค์คอนโทรลก็เป็นตัว damage ได้ แต่ตอนนี้เขาอัดของ CC อยู่ก่อนใช่ไหม เฉือนครับเฉือนคลามหนึ่งไปสปาร์ตันทิมเชนนะ
To Radiant one.
ต่อย tag team แล้วก็วิ่งไปก่อน เฉือนมากับขาดครึ่งครับ โจโลคิว จะเข้ามาหักวอร์ดครับ หน่อยสักหน่อยวอร์ดตัวนี้เขานิกมาฮะวิ่งเข้าจีมาเดิน GS ครับผมดีดมาแล้วโดนเบอร์นิ่งบาราครับไถตายฮะ เรียบร้อยครับผม หักวอร์ดย้ำอีกรอบอีกทีหนึ่ง วาร์ปทันหรือเปล่าเนี่ย
Dire's middle tower is under attack.
ราเจอร์จอนล็อกขาไปครับเซอร์ไพรส์ด้วยนะสตาร์ติกซองฮะ
Radiant's top tower.
damage ปิดทันหรือเปล่าเนี่ย โดนเข้าไปครับไทนี่ครับสเปราล็อกแล้วต่อฟังดีไซน์ครับ
Tower full?
ไม่รอดแตกพ่าย ล่างนี้ tower แตกครับปล่อยไว้นานนะคุโรกิ
Did Radiant's bottom tower just fall?
ไม่ควรจะปล่อยฮะ
Don't answer that.
11-5 แล้วนี้
Dire's middle tower is under attack.
ฝั่ง AI ยังให้ภาษีด้านโมนัสปาครับดีกว่านะตอนนี้
Will work.
สโนว์เปิดมาที่ MC ครับ ราเนเจอร์ช็อตล็อกขาไปก่อนนะไอชาร์ดเกี่ยวฮะวอลพัน ต่อยไม่ถึงครับไม่มีคนแท้เปล่าช่วยฮะ เปิดมากริมครับตอนนี้แล้วก็ยังไงต่อฮะวิ่งวุ่นเลยครับไต่ทางครับน้องหมาไต่ทางสเปาเปลี่ยนมา วิ่งกันยาวๆก็สกายลาครับรอดไปได้บนดาเมจปินไม่ลงขาดอีกนิดเดียวฮะ นิดเดียวเท่านั้นเอ็กซ์ซึมไล่บทย้ำต่อวิชการคุโรกี้ฮะ ถอยมาแล้ว ATF ครับ ถอยมาแล้วสโนว์บอลเปิดไปกับบอลพัน กริงก็สาวยิงมาจังหวะนี้ครับกรีฟเนี่ยล็อกขาไปเอาสเมลกระโดดมาหน้ามันเนี่ยบีครับตายไปเลยฮะ ก็มีคลิงมียังด้านอันตีของเนสโปรเพตครับ
Radiant's top tower.
จัดหนักจะเต็มอีกแล้วครับรถแรกแจบแถมฮะกลัวคนดูได้นอน ไม่อิ่ม
Radiant's top tower.
เอาสุดเลยทีนี้ ไหลๆไป เจียวข้ามาทางด้านของนันเด โซลานเปิดไปอัดเต็มครับที่ตัวของฝั่ง PA โดนครับโดนคลิปเนี่ยล็อกต่อฮะ ยังไงดีครับ โอ้โหสายฟ้าช็อตดอกสุดท้ายครับเต็มข้อฮะมีขี้แตกเลยครับ
Their middle tower to fall?
กริมย้อนมานี่ครับยืนมองเจ้าอยู่เอาร้านครับ ลวกสวนผ่านไปเอาคุโรกี้ครับ เดี๋ยวก็ไปซัดนิดนึงครับน้ำแนวครับชาครามดับเบิลไปครับอัดเต็มฮะ พิมเชนปาดย้ำต่ออันนั้นดีไซน์ครับเรียบร้อยเหมือนกันฮะ กันบนบ้านกันอยู่ยาวไปครับตอนนี้ทางด้านฝั่งนิกมาฮะ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นประเภทซัมมอนหรือว่าประเภทป้อมอะไรนะสกายลาครับผม พยายามจะหนีไม่พ้นครับเรียบร้อย เอาลิตเติ้ลเฟนมารวบฮะ จังหวะพี่กี้ครับเพื่อนน้อยในป่าใหญ่
Oh, Dire's courier is so dead.
ดันข้างกันไปครับผมฝั่งนี้ก็วอลพันต่อยครับกลิมเมอร์เราอีกครั้งนะ GH ตายซาวแช่หนึ่งไปครับแต่นั่นดันเดก็เข้ามาหยอดฮะฝั่ง MC ก็ตายด้านของไทนี่ด้านซ้ายฮะ แลกกันไปครับผม ไทนี่กับด้านฝั่งนี้ลัปเตอร์ฮะ สกอร์เป็น15-11ครับ ไปครับผมรายเจอร์สเมลเฉือนนั่นสปาร์ตาร์ วันนี้ลาดยัดเทสเมลครับเอาปิดไม่ลงครับดันเดย์ต้องวิ่งออกไปก่อนฮะ ด้านฝั่งนี้ BKB เปิดไทยคืนครับวิชยังไงต่อสเมลโดนเซเลนยาวสเมลโดนเอ็กโซจีเข้าไปตายฮะ เอาร้านเปิดมารวบสองครับดีดไปใส่นั่น MC สเปลาล็อกตัวเองไว้แล้วก็ถอยครับ ทันหรือเปล่าไม่ทันแล้วโดนกรีเมียล็อกขาไปซะก่อนฮะด้านนี้ดับเบิลเช็คความยัดนันเดย์ครับผมใส่เข้าไปครับแล้วก็วาร์ปกลับได้ทันไหมไม่ทันโดนทอดมา บทใส่ด้านฝั่งที่บุซอครับเรียบร้อยดับเบิลคิวนั้นวิชช่วยเลยฮะ เสียไป3ตัวครับทางด้านฝั่งนิกมากาแล็กซี่ครับส่วนด้านฝั่งโมนัสป้าครับเสียไป2ตัวฮะ
It's not a big
เอ็กโซเปิดมาอย่างนี้ครับผมแล้วก็ทำการตี tower ต่อฮะทางด้านวิช วิญญาณกลับเข้าร่างของฝั่งนี้ตัดคีบครับไว้รอเลยฮะ ใส่ในนั้นทุเรนนะตี tower ด้านบนแต่ฮะแล้วก็ barrack ต่อฮะ แต่มีเคลือบอีกครับแต่ทางด้านของทิปซอแน่นอนยาวทิปซอต้องซื้อเกินมาสู้ครับ แตกหน้าบ้านอย่างนี้กลิมย้อนครับอัดทางด้านฝั่งดีไซน์ฮะ แล้วเมื่อชาตามดึงไปครับผมแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ฮะ นั่นเดนี่เตะให้นั่นเอเทียบไปเลยฮะแน่นๆ เด็กสอบเปิดครับเอจิสหายไปอย่างว่องไวฮะ ด้านทางฝั่งนี้ครับ BKB เปิดดึงไว้ก่อนเอทีเอฟก็จัดการด้วยดีไซน์ครับ กริปเนี่ยดึงจับล็อกผ่านมาฮะ ยังไงดี ยังทนไว้ได้อยู่ครับสปาร์ตันฮะ จ่ายไปแบ็กไปหนึ่งครับนั่นคือไทนี่ฮะ ตอนนี้ก็เอ็กโซจ่ายไปแล้วด้วยเช่นกันเดดโพเวครับดันขวารอไว้ก่อนฮะสโมกสวนไปครับทางด้านนิกมาสโมกชนสโมกมาเปิดใส่ก่อนจังหวะนี้ฮะ โดดเตียไปครับและด้านนี้ก็ถอยออกมาก่อนครับ เกี่ยวนะสปา ร์ตันครับผม
Dire's top tower has seen radiant shape.
ทัสไตล์ฮะ คลิงนี่คีใหญ่แล้วครับถ้ามีสกาดี้ต่อด้วยนี่ยิ่งหน่วงไปฮะ แต่เหมือนจะออกเป็น2คีแล้วก็เป็นเฮกไปเลยฮะจับล็อกจับตาย เราจะบิวก็ได้เหมือนกันฮะ อ้าว GH คนช้าหนึ่งนายสโนบอลวรพันธ์นะ ตอนนั้นเคยเงี้ยยิงแปะไม่กี่ทีครับละลายครับสโนบอลก็ชนไปครับ ตัดทางด้านฝั่ง MC BKB เปิดมาสเปลารอบทีนะฮะแต่ก็ไม่รอดครับ พยายามจะจี้เล่น PA ต่อใช่ไหม วันนี้กุลาชนไปครับโอ้โหกี่1,400 1,500ละลายครับคุโรกิฮะ ดานสเบลรอโดดซัดต่อหรือเปล่าฮะให้นั่น ATF เข้าแล้วกันฮะ สองใบเลื่อยนี่คือ บิวมาได้ผลอยู่ครับ
Dire's bottom tower is under attack.
เอาร้านเปิดมาเกี่ยวครับจังหวะนี้ บอลเปิดเข้าไปกดโกเซปเตอร์นะ แล้วแฟนออฟไนท์ครับเข้าจี้มาจะปิดทางด้านนันเดชได้หรือเปล่านันเดชปิดได้ผมมีนั่น MC เข้ามาเสริมฮะแล้วทางด้านฝั่งดีไซน์ก็แตกไปอีกหนึ่งครับ ก็ถือว่าเจอคี1,500เหมือนกันฮะทำเป็นเล่นไปครับ สกอร์เป็น23-17ครับ เงินเหนือนิกมากาแล็กซี่ก็ 10K ครับโรชานอีก1นาทีเกิด อย่าบอกนะว่างานไหล คิงก็ออินเทมเป็นเฮกเลยฮะไม่ได้ดองซื้อเกิดแต่อย่างใด ล็อกขามาครับผมแล้วก็สเปลาอัดต่อฮะ ดานโอของฝั่งไลแคสกายลักโดนกลิมย้อนครับนวดจนตายฮะ
Top tower is under attack.
ATF เหยียบแล้วเมื่อกี้เป็นด้านโอมิงบิงฮะ เอจิสแล้วก็ทางด้านชิส
Dire's middle tower is under
มาหมดครับอากานิมด้วยเอาเปิดใส่ก่อนบอดี้บาลาครับซัดทางด้านฝั่งเอทีเอฟครับ เอทีเอฟโกเซปเตอร์มาก็ไม่ไหวครับผมละลายครับดาเมจเวทครับซัดลงต่อ แลกกับเรื่องเดฟครับซูเมลเหล่าทางด้านฝั่งคลิงตายครับคลิงไม่มีบายครับเพิ่งออินใช้ซื้อเฮกไปนะฮะ ด้านนี้ครับเอ็กโซติดรัวเนี่ยครับตีเข้าไปครับสตันแล้วก็สับยับต่อคิริคอล2ไปเรื่อย ATF ซื้อเกิดมาก็ต้องทวงความแค้นนิดหน่อยฮะตีมาติดสตันครับซูเมล ปิดงานใส่หน้าฝั่งสปาร์ตันไปได้ครับในด้านนี้ MC ครับสเปราแล้วก็ทางด้านกริมเมียล็อกไป จะปิงได้หรือเปล่าครับติ๊กดอกนี้เมื่อกี้ วาร์ปดักมาครับผมไม่ทันครับส่วนด้านฝั่งดีไซน์ก็บิงเข้ากลางครับ ถอยกลับไปก่อน เกือบหมดดงเลยล่ะ ไม่มีซื้อเกิดครับไรแค่แล้วก็ค
Dire's bottom tower is under attack.
ลิงฮะ
Dire's top tower is fallen.
The sprites are with us.
Dire's top barracks don't look dangerous. Dire's middle tower is under.
เอาวาสเปิดครับ ดึงมาผมหมัดเดียวอยู่หรือเปล่ากดเคลือบบ้านไว้ครับ เสีย tower tier 4ก่อนนะ
Dire's top barracks are under attack.
แล้วนี่ซื้อเกิดมาครับทางด้านตัวของฝั่งเดดโพเพตครับ ชิวกาดไปแล้วก็ดีดกลับหลังมาเอาบอกกันได้แบ็ค อีออนดีดครับเซฟเดอะเวิลด์ทิมเบอร์เชนเปิดผ่านมาครับเอทีเอฟ มีชีตปั๊มมาด้วยครับส่วนด้านหลังนี้ MC ครับบอกเกี่ยวนั่นดีไซน์ครับแตกพ่ายไปฮะ กลับมาตีด้วยโดบาแรกหรือเปล่าครับคลิงกำลังจะเกิดแล้วจะเสี่ยงลุยไหม
Dire's top barracks are under
ตอมคราฟเตอร์ครับล้างหน่วงไปกระโดดตีแล้วต่อไม่ติดสตันครับ และนี่ซื้อเกิดมาครับไทนี่ครับ ยังไงต่อสเปลครับโดนไปแล้วเบอร์นิ่งวอลลาดครับจ้วงมาคุโรกิไม่รอดฮะ วิ่งหนีไปเรื่อยครับทางด้านฟาซูเมล อัพทาเลนมา3ใบมีดครับ
Dire scanning for enemies. Radiant are scanning for enemies.
ใช้เจม2ให้หมดฮะเคลียร์วิชั่นไปครับ ฟาร์มอีกครับนั่นวิชครับโดนไปครับสตันใหญ่เปิดมาสับ ไม่คีสักทีคีมาดอกท้ายพันสี่ครับมิดหลอดกันเลยทีเดียว เอ็มยอดใส่นั่นสกายลักโดนดับเบิลชัคครามไล่ครับถอยก่อนฮะ ฝั่งบนนี้ก็ทำคีมาครับนั่น เด
Is Dire going to let that middle tower fall?
กับเด สปาร์ตัน ลากคีบดึงคืนเหมือนกันครับ MC ก็ไปรับคีบล่างต่อครับ
Dire's middle tower is under attack. Ooh, Dire's middle tower didn't last long. Is Dire going to let that middle tower fall?
วาร์ปอะไรทุกทางฮะ ซันเลยครับ tower ไม่มีเครื่องครับคิดข้อแตกไปครับผม ทางด้านนี้ซูเมลกับจีเข้าไปต่อครับมีดลอยมาคิดข้อย้ำอีกทีใส่นั่นไรแค่ครับวันนี้มาลาดยาเดนเอทีเอครับผม ยังไงต่อโกเซปเตอร์ดึงถอยมามีชีตปั๊มด้วยครับล่อซื้อนั่นคลิง
Here we go.
คลิงดันเดฟโผล่ตัวไม่ได้ครับผมแล้วตอนนี้ไทนี่ตายครับแล้วมาซูเมลซัดเลยครับสโนว์บอลดึงเซฟไปก่อน ใส่หนักครับผมยังไงดีซูเมลโดดตีไปสตันใหญ่ยัดลงต่อใส่แน่นอนนั่นเดย์ นานเดย์เรียบร้อยผมไม่มีซื้อเกิดครับแล้วก็ทีมไว้ไปเลยครับโมนัสป้าเป็นด้านฝั่งนิกบ้ากาแล็กซี่ครับได้แต้มแรกมาแล้วฮะ ชนะไป 2-0 ภูสวัสดิ์ครับวันแห่ง 2-0 ฮะ
Dire seems to be under attack.
เกือบแล้วครับเกือบคิงได้เฉิดฉายครับ สเมลพี่แกซัดคริติคอลตลอดเนี่ย